สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูคลายร้อนง่ายๆกันค่ะ นั่นก็คือปังเย็นนมสดสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยจะคำนวณให้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันก่อนว่าใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเราจะใช้ซอสสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อนๆจะทำเองหรือว่าจะซื้อสำเร็จก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยขนมปังหั่นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ ค่ะ แล้วก็ทีพอตเอ็กซ์ตร้านะคะ ขนาด สามร้อยแปดสิบห้า กรัม หนึ่ง กระป๋องค่ะ ทีพอตข้นหวานชนิดถุง ห้าร้อย กรัม หนึ่ง ถุงค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาทำคูเป๊กันก่อนค่ะ ค่ะ เราใช้ทีพอตเอ็กซ์ตร้านะคะ แบบกระป๋อง สามร้อยแปดสิบห้า กรัมค่ะ หนึ่ง กระป๋องค่ะ ค่ะ ใส่ลงในโถผสมของเราเลยนะคะ ใช้หมดกระป๋องเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยทีพอตข้นหวานชนิดถุงค่ะ ห้าร้อย กรัมนะคะ หนึ่ง ถุง ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ เพียงแค่ตัดถุงแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เทลงไปผสมรวมกันเลยค่ะ อร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจนะคะ ค่ะ แบบถุงแบบนี้นะคะ นอกจากที่จะสะดวกใช้งานง่ายแล้วนะคะ ก็ยังประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ เพราะสามารถรีดถุงแล้วก็พับแบบนี้เนาะ ก็ใช้ได้หมดจนหยดสุดท้ายเลยค่ะ สังเกตว่าคือแทบจะไม่มีเหลือติดถุงเลยนะคะ เราก็รีดลงมาจนหมดเลยค่ะ คุ้มค่าและประหยัดมากๆค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับคูเป๊ของเราทำง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำขนมปังใส่แก้วค่ะ วันนี้เราจะใช้แก้วเล็กเป็นแก้วไซส์หกออนซ์นะคะ แล้วก็ตวงน้ำแข็งนะคะ ด้วยแก้วหกออนซ์นี่แหละค่ะ พูนๆแก้วเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำแข็งนะคะ ใส่ลงในโถปั่นเลยค่ะ สำหรับคูเป๊ะนะคะ เราจะตวงที่ ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ เราก็ใส่คูเป๊ะลงในโถปั่นเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำกี่ครั้งนะคะ รสชาติก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อร่อยได้ง่ายๆ สะดวกแล้วก็คุ้มค่าค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วด้วยเนาะ รสชาติอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ทีพอตนะคะ มีแคมเปญ ทีพอตอร่อยลุ้นมันรางวัลถูกใจค่ะ เขาแจกรางวัลกันทุกสัปดาห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือโทรศัพท์มือถือรวม สิบห้า สัปดาห์ค่ะ และยังร่วมลุ้นรางวัลใหญ่นะคะ เป็นทองคำแท่งมูลค่า หนึ่งแสน บาท สิบ รางวัลค่ะ รถกระบะมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทอีก หนึ่ง รางวัลค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมด ห้าจุดสาม ล้านบาทค่ะ หมดเขต สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ ค่ะวิธีร่วมแคมเปญง่ายๆค่ะ เพียงส่งรหัสใต้ฝานะคะ หลังถุงหลังฉลากของตัวผลิตภัณฑ์ที่มีโลโก้แคมเปญค่ะ ค่ะ วิธีส่งก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่ฉลากหลังผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ Teapot Happy Reward นะคะ หรือที่เว็บไซต์ ทีพอทโปรโมชั่น ดอท คอม ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปั่นคูเป๊ะของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่แก้วเลยค่ะ ใส่ให้พูนๆนะคะ จะได้ดูน่ากินค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราตกแต่งด้วยซอสสตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสตรอเบอรี่สำเร็จรูปก็ได้ค่ะ ที่เป็นขวดก็ได้หรือทำเองก็ได้เนาะ ค่ะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะ ปังเย็นของเราจะได้ดูน่าทานขึ้นเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราราดด้วยอันนี้เลยค่ะ นมข้นหวานทีพอตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมหวานมันให้ตัวปังเย็นของเราวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูปังเย็นนมสดสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ด้วยคู่เป๊ะนะคะที่เราใช้นะคะทำให้รสชาติของเราเนี่ยอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจค่ะ แล้วก็สะดวกด้วยวิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะ คุณจะทำกี่ครั้งกี่แก้วรสชาติก็ยังเหมือนเดิมค่ะ วัตถุดิบของเราก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราลองไปคำนวณต้นทุนกันค่ะ ค่ะ เรามาคำนวณต้นทุนคู่เป๊ะกันก่อนนะคะ เราใช้ทีพอตเอ็กซ์ตร้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า กรัม หนึ่ง กระป๋องราคา สิบเก้า บาทค่ะ ทีพอตข้นหวานชนิดถุง ห้าร้อย กรัมนะคะ ยี่สิบหก บาทค่ะ รวมเป็น สี่สิบห้า บาท วันนี้เราใช้แก้ว หก ออนซ์นะคะ ใช้ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตรต่อแก้วค่ะ จะได้ประมาณ สิบห้า แก้ว ดังนั้นต้นทุนคู่เป๊ะต่อแก้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ สาม บาทค่ะ ค่ะ สำหรับต้นทุนขนมปัง วันนี้ใช้ขนมปัง หนึ่ง ถุงใน ยี่สิบ แผ่นราคา สามสิบหก บาท จะใส่ได้ประมาณ สี่สิบ แก้วค่ะ ต้นทุนขนมปังต่อแก้วเนี่ยประมาณ หนึ่ง บาทเองค่ะ ค่ะ เรามาดูต้นทุนรวมของปังเย็นนมสดสตรอเบอรี่ปั่นกันค่ะ เราใช้คูเป๊ะนะคะ ประมาณ สาม บาทค่ะ ซอสสตรอเบอรี่ สาม บาท อันนี้เอทำเองนะคะ เพื่อนๆอาจจะซื้อสำเร็จรูปก็ได้เนาะ แล้วก็น้ำแข็งประมาณ หนึ่ง บาทค่ะ ขนมปังประมาณ หนึ่ง บาท นมข้นหวานทีพอตสูตรนมสดสตรอเบอรี่โยเกิร์ตประมาณ หนึ่ง บาท แก้ว หก ออนซ์นะคะ ประมาณ หนึ่ง บาท สตรอเบอรี่แต่งหน้าตอนนี้ฤดูของเขาเนาะ ก็ประมาณ หนึ่ง บาทค่ะ ต้นทุนรวมโดยประมาณต่อแก้วก็ สิบ บาทค่ะ อันนี้ยังไม่รวมค่าไฟแล้วก็ค่าแรงเนาะ ค่ะสำหรับทีพอตข้นหวานชนิดถุง ห้าร้อย กรัมนะคะ ราคา ยี่สิบหก บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านค้าส่งค้าปลีกทั่วประเทศค่ะ ค่ะ ทีพอตเอ็กซ์ตร้านะคะ ขนาด สามร้อยแปดสิบห้า กรัม ราคา สิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าร้านค้าส่งค้าปลีกทั่วประเทศค่ะ ค่ะ และสำหรับนมข้นหวานทีพอตสูตรนมสดสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่าเมนูนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เมื่อสักครู่ลองคำนวณต้นทุนอย่างคร่าวๆให้แล้วเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปประมาณราคาขายเอานะคะ ถ้าเกิดจะทำขายนะคะ ว่าจะขายราคาเท่าไหร่ดีเนาะ ก็เอ่อตัววัตถุดิบนะคะต่างๆที่ใช้ในคลิปเนี่ยจะสังเกตว่าหาซื้อได้ง่ายเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็เพื่อนๆจะได้กำไรดีงามแน่ๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปร่วมลุ้นรางวัลนะคะ กับแคมเปญของทางทีพอตด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รางวัลได้โชครับโชคกันทุกคนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ YouTube ก็จะแจ้งเตือนไปเวลามีคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมทางช่องทาง Facebook Fanpage Krua Maenai ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเข้าไปซักถามพูดคุยกันได้ที่เพจนะคะ ทิ้งคำถามไว้ได้เนาะ เดี๋ยวเอจะกลับมาตอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ